สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับนัทอีกแล้วนะคะ ที่ The Divine Soul 999 Tarot คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวธาตุดิน ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ประจำวันที่ 16 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ General Reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมดขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงคลิปของเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 part part แรกคนมีแฟน part ที่ 2 ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part ที่ 3 คนโสด เพื่อนๆสามารถไปแตะที่เวลา time stamp ตัวเลขสีน้ำเงินข้างล่างที่คอมเมนต์หรือที่รายละเอียดคลิปเพื่อข้ามไปฟังในแต่ละ part ได้เลย หรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้นะคะ ถ้ายังไงแม่หมอรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์เป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นของคลิปนี้ ขอขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ เริ่มต้นเรามาดูที่ความรักธาตุดินคนมีแฟน 16-30 กันยายนนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกัน ขอเช็คพลังงานก่อนว่าที่ผ่านมาธาตุดินคนมีแฟน ความรักเป็นยังไงบ้างนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ความสัมพันธ์ที่หนักแน่นนะคะ ความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า โอเค มันอาจจะมีเรื่องที่เคยทะเลาะมีปัญหาอะไรกันมาก่อนในช่วงจังหวะที่ผ่านมา เราทั้งคู่ต่างพยายามที่จะเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ทำให้ลืมนะคะ ทำให้ทั้งสองฝ่ายนี้ลืมหรือว่ามีการเคลียร์ใจ กันเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่มันยังเหมือนมีอะไรที่ติดอยู่ในใจ มีความรู้สึกว่าฉันโดนกระทำนะ ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอาจจะเป็นคนที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้ในความสัมพันธ์นะคะ คอยเอาใจทุกอย่าง คอยทำทุกอย่าง คอยแก้ปัญหาทุกอย่าง หรือทำทุกอย่างเพื่อความรักอยู่ฝ่ายเดียว มันก็เลยอาจจะรู้สึกเหนื่อย ต่อมา มาดูนะคะว่า ตอนนี้แฟนของชาวธาตุดินรู้สึกกับชาวธาตุดินว่ายังไงบ้าง คุณอาจจะงอนเขาอยู่ก็ได้นะ หรือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นทางไกลนะคะ เขารู้สึกว่าคุณโกรธเขาอยู่ คุณยังไม่ให้อภัยเขา คุณดูหน้าบูดหน้าบึ้งนะคะ ไม่ค่อยยิ้มให้กับเขาเลยนะ คุณถอยห่างจากเขา เขารู้สึกว่าคุณ ตัดใจจากเขาหรอ หรือว่าเราทั้งคู่อาจจะห่างไกลกันนะคะ อยู่คนละประเทศได้ด้วย King of Pentacles คุณเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ มีความ ใจนิ่งใจเย็น แล้วก็โฟกัสในเรื่องของการทำธุรกิจหาเงินหาทองเนี่ย หาเงินหาทองนะคะ โฟกัสสิ่งเหล่านั้นเนี่ย วัตถุมากๆเลยเนี่ย แล้วก็อัศวินถ้วย แต่ว่าคุณน่ะ ไม่ได้มองในด้านของวัตถุหรือสร้างฐานะอย่างเดียว คุณเองเป็นคนที่น่าหลงใหล มีเสน่ห์ เป็นคนที่โรแมนติกนะคะ จังหวะที่คุณหาเงินหาทองหรือว่าตั้งใจในธุรกิจคุณก็จะเป็น part ที่ เป็นผู้ใหญ่จริงจังมากๆแต่เวลา part เกี่ยวกับเรื่องของความรักอะ คุณมีเสน่ห์มากๆคุณเอาใจนะคะคุณมีแต่คำพูดดีๆที่ให้กับเขาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่รักๆเลิกๆก็ได้เนาะ อ่ะต่อมา แล้วก็ในตัวอัศวินถ้วยอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน King of Pentacles ธาตุดินมังกรพฤษภกันเดทราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ เขาอยากติดต่อหาคุณอยากคุยกับคุณมีความเขินอายมีความไม่กล้า บางทีพิมพ์ข้อความบางอย่างหรือพยายามที่จะเอาใจคุณเนี่ย แต่ก็ ลบออกไปนะคะหมายถึงไม่กล้าส่งให้หรือว่าไม่กล้าที่จะแสดงออกมีความเขินอายเนาะ ต่อมาดูนะคะว่า ครึ่งหลังนี้เขาจะ action อะไรกับชาวธาตุดินแฟนชาวธาตุดิน10ถ้วยนะคะ ไม่ใช่10ถ้วย10ดาบ มองเห็นถึงความเจ็บปวดสถานการณ์ The Fool ที่มีเข้ามา3เหรียญ แล้วก็2ถ้วยนะคะ สิ่งที่เขาจะ action กับคุณนะคะ บางเรื่องอาจจะยังแก้ไขไม่ได้เนาะทั้งคู่อาจจะเคยมีสงครามกันมาก่อนหน้านี้นะคะดังนั้นอาจจะมีความเจ็บปวดที่ ยังอยู่นะคะแล้วก็ยังต้องแบกรับต่อไปกันอยู่ทั้งสองฝ่ายแล้วก็ช่วงจังหวะนี้ ตัวเขาอาจจะไม่สบายก็ได้นะคะหรือมีเรื่องท้อแท้อะไรในชีวิตผิดหวังเสียใจเนี่ย10ดาบนะคะสถานการณ์ The Fool มีโอกาสที่พวกเราจะปลดล็อกแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่นะคะ มาเป็นลักษณะเหมือน ลืมเรื่องเก่าๆทิ้งไปแล้วมาเริ่มต้นกันใหม่แบบดีๆนะคะสามเหรียญติดต่อกันอยู่พูดคุยกันอยู่ให้ความสนใจกันอยู่2ถ้วยแสดงออกแบบคู่รักที่รู้ใจมายืนอยู่เคียงข้างนะคะเรื่องเก่าๆทิ้งไปมาเริ่มต้นกันใหม่ปล่อยวางในเรื่องที่เขาอาจจะทำผิดพลาดอะไรกับคุณไปนะแม่หมอมองว่าสิ่งที่เขาจะ ในช่วงจังหวะครึ่งหลังนี้จะมีการแก้ไขปรับปรุงตัวเองใหม่เพื่อคุณนะคะ ต่อมา มาดูบทสรุปความรักธาตุดิน คนมีแฟนนะคะครึ่งหลังนี้จะเป็นเช่นไรมีอะไรเกิดขึ้นนะคะบทสรุป ความรักจะเป็นเช่นไรธาตุดินคนมีแฟน Strength บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะเดทราศีพิจิกลัคนาพิจิกต่างชาติต่างภาษาพ่อไม้แม่ไม้ได้ด้วยความสัมพันธ์ของคนรักเก่า3ถ้วยนะคะ แล้วก็2เหรียญนะ ความรักธาตุดิน คนมีแฟนนะคะครึ่งหลังนี้นะ เรา อาจจะมีความรู้สึกหวงแฟนเรานะคะอยากอยู่ใกล้ชิดตลอดเวลา พยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้เขาอยู่กับคุณเอาใจเขานะคะ ใช้ ความอ่อนโยนผสมกับ มันสมองที่ชาญฉลาดของคุณน่ะเพื่อเอาใจเขาให้เขาอยากอยู่ใกล้คุณตลอดเวลานะคะเดทบางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ห่างไกลกันก็ได้ อาจจะอยู่ห่างไกลกันมันติดต่อสื่อสารกันยากนะคะแล้วความสัมพันธ์นี้คนคนนั้นช่วงจังหวะนี้อาจจะดู หน้าบึ้งตึงดูเครียดดูว่ามีเรื่องอะไรที่อยู่ในใจของเขานะคะสภาวะความเครียดมันมีการแสดงออกในเรื่องของสีหน้า หรือการพยายามเกี่ยวกับคุณนะมันดูด้อยดูน้อยบางช่วงอาจจะมีการขาดการติดต่อสื่อสารได้กับคนคนนี้นะคะมันมีสภาวะความตึงเครียดอะไรกันอยู่เนี่ยความโกรธอะไรกันอยู่เนี่ยนะคะ หรือว่าความห่างไกลมันอาจจะปิดกั้นในเรื่องของการติดต่อสื่อสารเนาะ ดังนั้นมองว่า ถ้ามีแฟนธาตุดินมาฟังใน part นี้นะคะคุณจำเป็นจะต้องมีรอยยิ้มให้กับชาวธาตุดินบ้างนะคะอย่าตั้งแง่หรือบางทีคุณอาจจะโกรธอะไรชาวธาตุดินจน ลักษณะว่าอยากจะตัดจบจากชาวธาตุดินเนี่ยถ้าคุณอยากตัดจบจริงๆอ่ะ มันจริงหรือเปล่านะ <laughs> แม่หมอก็พอมาดูไพ่สามถ้วยอ่ะมันมีโอกาสที่ว่า ระยะทางที่ห่างมันก็ ใกล้นิดเดียวนะคะหรือความสัมพันธ์นี้มันจะกลับมาสานต่อกันใหม่อาจจะได้พบเจอกันได้ไปกินข้าวด้วยกันคุยกันแบบมีความสุขนะคะความสัมพันธ์เรื่องของหัวใจมันยังหล่อเลี้ยงคุณทั้งสองคนอยู่ แล้วก็มี2เหรียญนะสำหรับบางคนความรักความสัมพันธ์อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองธุรกิจที่ทำอยู่นะคะมันก็เลยอาจจะเป็นประเด็นแห่งความเครียดที่ถูกดึงเข้ามาในช่วงจังหวะนี้ก็ได้ที่มาพัวพันเกี่ยวกับในเรื่องของความรัก ธาตุดินพยายามที่จะประคับประคองเกี่ยวกับความรักในครั้งนี้นะคะ แต่บางทีมันก็มีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะที่มาเป็นตัวแปรในระหว่างคุณกับเขา ต่อมา มาดูในส่วนของข้อความ ถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับชาวธาตุดินเขาจะบอกว่ายังไงนะคะ ฉันรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่มีคุณ ถ้าเราได้รักกันอีกครั้งฉันสาบานเลยว่าจะรักคุณให้มันดีกว่าเดิม Will you marry me แต่งงานกับฉันนะ รอเวลาที่จะกลับมาพบกันอีกครั้งต่อมาค่ะการ์ดนางฟ้าความรักธาตุดินคนมีแฟนจะเป็นเช่นไรนะคะ ครึ่งหลังกันยายนนี้ขอ1ใบ Let your friend help you ปัญหาที่คุณเจอในช่วงนี้นะคะ คุณสามารถที่จะ ปรึกษาเพื่อนๆคุณได้ หรือให้เพื่อนคุณช่วยแนะนำหรือเป็นกาวใจให้ได้นะคะ ในการประสานใจหรือในการ ลดพลังงานตึงเครียดระหว่างคุณกับเขาลง เพื่อให้ได้เข้ามาหากันได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันมี3ถ้วย 3ถ้วยคือสังสรรค์ปาร์ตี้มีเพื่อนด้วยเนาะมีคนอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ที่มาเป็น ตัวเชื่อมให้ระหว่างคุณกับเขาปรับความเข้าใจกันได้ หรือทำให้สถานการณ์หลาย ๆ อย่างมันผ่อนคลายได้ ขอให้ธาตุดินคนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ธาตุดินความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน 16-30 กันยายนนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกัน ขอเช็คพลังงานก่อนว่าที่ผ่านมาธาตุดิน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อาจจะมีการพยายามที่จะ ดึงดูดกันและกัน ในตัวคุณและเขานะคะ ใช้เสน่ห์ ของในเรื่องของหน้าตาหรือทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งสนใจ คุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ ใครบางคนอาจจะสูงส่งกว่าคุณก็ได้ หรือคุณอาจจะสูงส่งกว่าเขามันมีความแตกต่าง แล้วก็มีเป็นความสัมพันธ์ที่บางอย่างเนี่ยก็คือมาเหนือเมฆนะคะ ไม่คิดว่า จะได้มาเกี่ยวข้องหรือพัวพันกับคนคนนี้นะคะ มีในเรื่องของผลประโยชน์ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง หรือใครบางคนเนี่ยเอาผลประโยชน์เข้ามาล่อในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ที่ผ่านมามันอาจจะมีประเด็น ในเรื่องของการผิดใจกันไม่เข้าใจกันหรืออะไรใดๆนะคะ แต่เป็นช่วงจังหวะที่ คุณและเขาต่างพยายามที่จะลบเลือนมันนะคะ ปรับปรุงกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ต่อมา มาดูนะคะว่าตอนนี้คนคนนั้นรู้สึกกับชาวธาตุดินว่ายังไงบ้าง คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณ สามถ้วย คุณเป็นความสุขของเขานะคะ แล้วคุณมีเสน่ห์มากๆเลย คุณเป็นคนที่ชาญฉลาดนะคะ เดทคุณอาจจะเป็นคนเก่า ที่เคยคบหาดูใจกับเขามาก่อน หรือ เราอาจจะอยู่ในสภาวะความไม่ชัดเจนแบบนี้มาเนิ่นนานนะคะ รักๆเลิกๆคือไม่ได้ให้สถานะอะไรกันนะรวมถึงบางคนเนี่ย ธาตุดินอาจจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยพูดจาเก็บความรู้สึกเก่งนะคะ หน้าตาอาจจะดูบึ้งตึง ไม่ค่อยมีสีสันไม่ค่อยมีรอยยิ้มก็ได้บางชั่วขณะนะเพราะว่าใบนี้มันมีเสน่ห์ทุกคนเซ็กซี่มีเสน่ห์ดูน่าสนใจดูน่าค้นหา คุณอาจจะชอบใส่เสื้อผ้าสีดำก็ได้นะคะเดทหรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงยากชอบอะไร ก็จะแบบชอบเดิมๆสิ่งเดิมๆนะคะ คุณอาจจะชอบของวินเทจก็ได้ดูเหมือนหัวโบราณแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่มันมีแนวโน้มของการเคยเป็นคนเก่าเนี่ย ค่อนข้างชัดเจนเนาะหรือเราอาจจะเป็นคนละประเทศกันก็เป็นไปได้นะคะ ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องราวที่คาใจกันอยู่ความโกรธที่เขารู้สึกว่าคุณยังไม่ปล่อยวางในเรื่องของ ความโกรธที่เขาอาจจะเคยทำอะไรไว้กับคุณนะคะ King of Swords คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม และ High Priestess อาจจะเป็นคนวันจันทร์นะคะเราหรือเขาก็ได้เดทราศีพิจิกลัคนาพิจิก คุณเป็นนักแก้ไขปัญหา เป็นนักแก้ไขปัญหานะคะมีเรื่องที่จะต้องจัดการมีความเครียดคุณอาจจะทำงานในตำแหน่งที่สูงนะคะเป็นผู้จัดการเป็นอะไรใดๆนะคะดูเหมือนซีเรียสจริงจังมีตรรกะเหตุผลเป็นคนที่ พูดน้อยแต่ต่อยหนักเป็นคนที่ยิ้มยากนะคะ แล้วก็เวลาพูดเนี่ยมักจะเป็นในเรื่องของ อะไรที่อยู่ในโหมดของซีเรียสจริงจังอันนี้คือความรู้สึกที่เขารู้สึกกับคุณนะคะที่เขามองเห็นหรือสัมผัสได้จากคุณ ต่อมา มาดูว่าครึ่งหลังนี้เขาจะ action อะไรกับชาวธาตุดินนะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะ action อะไรกับชาวธาตุดินมาดูกัน ว้าว นั่นคือไพ่อะไร ทำไมปลิวไปขนาดนี้นะคะต้องขออภัยเพื่อนๆมาดูสิ หนึ่งดาบนะคะเขาจะทำหลายๆอย่างให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ Angel de la Nuit เข้ามานะคะหลายๆอย่างน่าจะเคลียร์มากยิ่งขึ้น ปัญหาใดๆ ระหว่างคุณกับเขา มันจะถูกเคลียร์ทางนะคะ Queen of Cups อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาคิดถึงคิดวนเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะสามเหรียญ ให้ความสนใจเกี่ยวกับคุณ ติดต่อสื่อสารเข้ามาพบเจอเข้ามาแสดงออกอย่างชัดเจนว่าสนใจคุณนะคุณมีค่าสำหรับเขาหรือว่าคุณกับเขาทำธุรกิจร่วมกันทำงานร่วมกันอยู่อะไรแบบนี้นะคะเขาจะขยับเข้ามาทำหลายๆอย่างให้คุณรู้ว่าเขาสนใจคุณ เพราะว่าเขาทนในเรื่องของการคิดวนอยู่ในหัวเขาไม่ไหวแล้วนะคะมีในเรื่องของความคิดถึงด้วยที่มีให้กับคุณ ต่อมามาดูบทสรุปนะคะความรักธาตุดินคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไร ครึ่งหลังกันยายนนี้นะมาดูสิ9เหรียญ The World บางคนเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดวันเสาร์หรือเราอาจจะเกิดวันเสาร์ก็ได้นะคะต่างชาติต่างภาษาหรือเพื่อนในออนไลน์ได้ด้วยนะคะ Death มาอีกแล้วราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะต่างชาติต่างภาษาคนไกลคนเก่าได้ด้วย เพื่อนเก่าความรักเก่า6ถ้วยนะคะความสัมพันธ์ธาตุดินคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันมีแนวโน้มที่จะยังพัวพันตัดกันไม่ขาดต่อให้คุณกับเขาเนี่ย จะเลิกลากันไปแล้วอะไรก็ตามนะคะมันยังวนกันอยู่แบบนี้ บางที อยากจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น หรืออยากจะปล่อยวางในเรื่องของความโกรธความแค้น มันก็ยังเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ ยังปล่อยไม่ได้ยังวางไม่ได้หรือว่ายังกังวลยังกลัวยังวิตกกังวลอยู่ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเข้าอีหลอบเดิมหรือเปล่านะคะแต่ความผูกพันนี้มันตัดกันไม่ขาดนะทุกคนยังพัวพันกันอยู่แบบนี้นะคะยังคาราคาซังกันอยู่แบบนี้อยู่เหมือนเดิม สถานการณ์ The World เลือกที่จะคุยเลือกที่จะคบ เลือกที่จะ มองในมุมที่สบายใจทั้งสองคนต่อให้คุณอยากฮิวใจอยู่คนเดียวนะคะแต่บางทีเขาก็จะมีการพูดคุยอะไรกับคุณแต่ว่ามันจะไม่ได้ถูกโชว์ออกนอกสื่ออะไรมากมายนะคะอาจจะคุยบ้าง คุยเขาก็จะคุยบ้างอะไรแบบนี้คุยกับคุณยังตัดกันไม่ขาดนะต่อให้ช่วงนี้นะชีวิตเขาอาจจะมีหลายอย่างมีหลายสิ่งที่เขาสามารถที่จะเลือกจับต้องได้นะคะแต่ก็เหมือนว่ามันตัดคุณไม่ขาดนะ ต่อมา มาดูข้อความนะคะว่าถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณเขาจะบอกว่าอย่างไร ฉันตามหาคุณมาทั้งชีวิต รักที่ดีคือการรักตัวเอง ฉัน ติดคุณงอมแงมเลย คุณมาวิ่งอยู่ในหัวฉันทั้งคืนเลยนะคิดถึงตลอดเวลาต่อมานะคะการนางฟ้าความรักธาตุดินคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไรครึ่งหลังกันยายนนี้ Calling in your soulmate อธิษฐานจิตเรียกหาเนื้อคู่ของคุณสินะคะ อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณและเขาเนี่ย มีการโทรจิตหากันนะคะหรือว่า คำอธิษฐาน จากในใจของเราจากในจิตของเราอาจจะกำลังพยายามส่งถึงเนื้อคู่ของเราที่แท้จริงให้เขา ปรากฏตัวขึ้นมาหรือว่าแสดงออกอะไรที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะช่วงจังหวะนี้คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณคนที่เป็นอดีตชาติของคุณคนที่มีบุญกรรมสัมพันธ์กับคุณเนี่ย จะแสดงตัวออกมานะคะถ้าเขาคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณเนี่ยเขามีการแสดงออกอะไรที่เยอะขึ้นโหยหากระวนกระวายอยากเจออยากพบอยากสื่อสารอะไรกับคุณหรือเข้ามามีบทบาทในชีวิตคุณในช่วงจังหวะนี้แน่นอนว่าคุณและเขาเนี่ย อาจจะเป็นเนื้อคู่กันนะคะที่ผูกพันและตามกันมานะเดทเนี่ยเดทแล้วก็6ถ้วยเนี่ยอะไรเก่าๆตามกันมานะคะหรือว่าในช่วงจังหวะนี้นะถ้าเกิดเขาไม่ได้มาแสดงออกอะไรนะคะอาจจะมีใครบางคนที่เป็นเนื้อคู่ในอดีตชาติของคุณเนี่ย เข้ามามีบทบาทในชีวิตคุณในช่วงจังหวะนี้ขอให้ ธาตุดินคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ความรักธาตุดินคนโสด 16-30 กันยายนนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกัน <laughs> เสียงจะเป็นมนุษย์ต่างดาวแล้วทุกคน อ่ะมาดูกันนะคะ E.T. go home นะคะแม่หมอ <laughs> ดูซิว่าที่ผ่านมาธาตุดินคนโสดเป็นยังไงบ้าง คนโสดอาจจะเพิ่งเลิกลาจากใครมานะคะแต่ยังเหลือเยื่อใยนะคะ เยื่อใยสุดท้าย แล้วเธอก็ไปนะคะ ไปกับเขา หัวใจปลดล็อกนะคะตัวเลือกมากมายเหลือเกิน ก็ต้องบอกว่าบางคนเนี่ยตัดใจจากใครบางคนอาจจะเป็นคนที่เราแอบชอบหรือว่าเราอาจจะเพิ่งเลิกกับใครมาแต่ยังเหลือเยื่อใยที่ตัดไม่ขาดนะคะ ตัดอะไรก็ตัดขาดแต่ตัดสวัสดมันตัดไม่ได้นะคะเกี่ยวไหมเอ่ยไม่รู้เหมือนกันนะคะพูดก็ไม่รู้ถูกหรือเปล่า เนี่ยแล้วหัวใจที่มันเคยติดล็อกติดลมจากใครนะคะดูเหมือนว่าคุณน่าจะปลดล็อกได้แล้วมีใครบางคนที่เข้ามาไขกุญแจในหัวใจคุณได้แล้วนะคะสำหรับบางคนที่เป็นคนโสดมาเนิ่นนานที่ยังเหลือเยื่อใยกับใครบางคนคุณอาจจะตัดใจจากคนนั้นได้แล้วเพราะว่าคุณอาจจะเจอเป้าหมายใหม่ๆนะคะหรือใครใหม่ๆที่เข้ามาจีบคุณที่เข้ามาปลดล็อกให้กับคุณได้เรียบร้อยนะคะมองว่าที่ผ่านมาธาตุดินคนโสดเนี่ยอาจจะไม่ได้โสดจริงนะคะ โสดบ้างเป็นบางเวลา เพราะว่าตัวเลือกและ option ค่อนข้างที่จะมากมายนะคะ แต่คนเหล่านี้อาจจะยังไม่ touch ใจคุณ <laughs> ได้มากเท่ากับใครบางคนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ที่คุณรู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่ เขาเป็นคนที่ฟ้าส่งมานะคะ เขามาสะเดาะกรหัวใจของคุณได้คนนี้นะคะ แต่ดูเหมือนว่าฤดูฝนอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับความรักของคนโสดธาตุดินนะคะธาตุดินบอกว่าต่อให้ฝนตกพายุจะกระหน่ำแค่ไหน ฉันจะเดินทางไปหาคุณนะคะสำหรับบางคนธาตุดินอาจจะอยู่ในพื้นที่ที่น้ำท่วมก็ได้ หรือฝนตกหนักมากๆนะคะทำให้การติดต่อสื่อสารความรักบางอย่างมันสะดุดหยุดลง ช่วงจังหวะนี้ธาตุดินบางคนก็เลยต้องไปพึ่งหมอดูนะคะ อาจจะ <laughs> ไปถามดูนะคะ ตรวจสอบดวงชะตาดู หรือบางทีอาจจะเป็นช่วงจังหวะวัดใจก็ได้ มันหมายถึงว่าคุณอาจจะรอดูซิว่าเขาคนนี้จะมีความพยายามขนาดไหนนะคะ เขาจะสามารถที่จะพายเรือ ข้ามมาหาคุณได้ไหมนะคะ หรือจะฝ่าพายุฝนมาเจอคุณได้ไหม เป็นช่วงจังหวะของการดูใจนะคะ หนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน เอ๊ะ ใช่ไหม <laughs> มาดูกัน มาดูซิว่าความรักของคนโสด ธาตุดินนะคะ ครึ่งหลัง กันยายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ มาดูกัน The Chariot สำหรับบางคนอาจจะเป็นคนไกลนะคะ ต่างชาติต่างภาษาหรือห่างไกล ซึ่งพื้นที่หรือว่าเป็นเพื่อนใหม่ๆที่เราได้พบเจอได้ด้วยคนแปลกหน้าอย่างเงี้ยนะ อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎหรือไม่ใช่ก็ได้ มันมีแนวโน้มของคนที่เป็นคนไกล คนห่างไกลกันนะคะ Wheel of Fortune พรหมลิขิตได้ผลัก ให้เขาได้มาเจอกับคุณนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นลักษณะพรหมลิขิตที่ถีบคุณมาให้เจอกับเขาก็ได้ ยังไง หนีกันไม่พ้นนะทุกคน สี่เหรียญที่เกิดขึ้นเก็บกอด เรื่องราวเหล่านั้นไว้มีความหวงนะคะ High Priestess เซนส์จะบอกคุณนะว่าเขาใช่หรือไม่ใช่นะคะ แล้วก็บางอย่างอาจจะต้องใช้เซนส์ด้วย สำหรับคนโสดคนใหม่ๆที่เข้ามาเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงเนาะ ดูเหมือนว่าคุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ ช่วงจังหวะนี้ มี King of Pentacles อาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นธาตุดิน มังกรพฤษภกัน คนที่มีฐานะร่ำรวย มีธุรกิจเป็นของตัวเอง มีฐานะการเงินที่เป็นปึกแผ่นแล้วนะคะ หรือสนใจในเรื่องของการทำธุรกิจระดับบิ๊กบิ๊กเนี่ยทุกคน The High Priestess อาจจะเป็นคนที่เกิดวันจันทร์เราหรือเขาก็ได้ Wheel of Fortune อาจจะเป็นคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ เราหรือเขาก็ได้ หนึ่งไม้ที่เกิดขึ้นมีการติดต่อสื่อสารใหม่ๆหรือพูดคุยกันนะคะมีความสนใจมีการอยากส่งข้อความหากันแต่มี5ไม้ที่เกิดขึ้นพอคุยกันเรื่องงานหรือมีการคุยกันเริ่มต้นที่จะคุยกันดูเหมือนว่าความคิดเห็นบางอย่างหรือไลฟ์สไตล์บางอย่างระหว่างเราทั้งคู่มันไม่ตรงกันมันไม่สอดคล้องกันอาจจะมีการทะเลาะถกเถียงกันได้นะคะมีการคิดเองเออเองเต้าข่าวเองนะไม่สบายใจเองนะคะก็อาจจะเป็นชนวนของการทะเลาะหรือไม่เข้าใจกันก็เป็นไปได้นะคะ Wheel of Fortune เข้ามานะคะแม่หมอมองว่า ถ้าคุณเคยล็อกมงไว้ที่ใครมงนั้นจะกระเด็นไปที่คนใหม่นะคะคนที่ถูกนำพาเข้ามา ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปนะคะความรักธาตุดินคนโสดจะเป็นเช่นไร ฟังทันไหม <laughs> ถ้าฟังไม่ทัน ฟังอีกรอบก็ได้นะคะ <laughs> มาดูนะคะ <coughs> บทสรุปความรักธาตุดินคนโสดจะเป็นเช่นไร ข้างหลังนี้นะคะ Justice อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีกุมลัคนากุมคนที่ทำงานราชการก็ได้หรือทำงานเกี่ยวข้องกับกฎหมายบัญชีนะคะได้ด้วยเช่นกัน เป็นช่วงจังหวะที่คุณใช้ เหตุผล ใจเย็นนะคะในการที่จะเลือกหรือ การที่จะคบหาดูใจกับใครมันมี6ถ้วยที่เกิดขึ้นอิทธิพลของคนเก่าๆอาจจะเข้ามา เกี่ยวข้องกับคุณในช่วงจังหวะนี้นะคะเพื่อนเก่าๆได้ด้วยแฟนเก่านะคะหรือคนที่เราแอบชอบเก่าๆอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้อง หรืออาจจะเข้ามามีบทบาทในหัวใจเราในช่วงจังหวะนี้ คนที่อายุน้อย กว่าได้ด้วยนะคะ2เหรียญที่เกิดขึ้นแล้วก็ King of Swords ที่เกิดขึ้นอาจจะมีพลังงานของชาวธาตุลมเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณมิถุนตุลกุมอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะ มองว่าความรักธาตุดินคนโสดในช่วงจังหวะนี้บางคนอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการเงินการทองด้วยนะคะแล้วก็คนที่เข้ามาคุณยังไม่ตัดสินคุณยังไม่เลือกนะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่แน่ใจคุณยังลังเลโลเลอยู่ หรือ ต่อให้มีคนใหม่เข้ามาแต่เราก็ยังตัดสินใจไม่ได้ เพราะเรายังอยากที่จะดูนานๆแล้วก็สำหรับบางคนอาจจะยังลังเลโลเลใจกับคนเก่าที่เรายังตัดไม่ขาดหรือคนที่เราแอบชอบก็ได้ King of Swords ช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะมีเรื่องราวที่คุณจะต้องจัดการหรือแก้ไขปัญหาอยู่นะคะอยู่ในโหมดที่ซีเรียสบางคนอาจจะเป็นหัวหน้างานนะคะ ก็อาจจะแสดงออกในเรื่องของความรักน้อยลงแต่ว่าโฟกัสในเรื่องของการจัดการแก้ไขปัญหาในชีวิตของตัวเองซะมากกว่าหรือในชีวิตการงานนะคะรวมถึงในคนที่เข้ามาด้วยมองว่าคนโสดช่วงจังหวะนี้อาจจะยังไม่ตัดสินอะไรใดๆแต่ว่ามีคนเข้ามาเรื่อยๆแหละตามประสาคนมีเสน่ห์เนาะ ทีนี้มาดูในส่วนของข้อความความรักนะคะมีอะไรที่ เกิดขึ้นกับชาวธาตุดินคนโสดบ้าง คุณคือแรงบันดาลใจของฉัน ไม่มีใครแทนที่คุณได้ คุณคือคนพิเศษสำหรับฉัน ถ้าเราได้รักกันอีกครั้ง ฉันสาบานเลยว่าจะรักคุณให้มันดีกว่าเดิม ต่อมานะคะ การ์ดนางฟ้า ความรักธาตุดิน คนโสดจะเป็นเช่นไร ขอหนึ่งใบครึ่งหลังกันยายนนี้ Pay attention to the red flag ให้ความสนใจในธงแดงนะคะ หรืออะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ชัดเจน มันไม่ชัวร์ มันน่าระแวง มันน่าเอะใจนะคะ อย่าเพิกเฉย อย่าเมินเฉยในสิ่งเหล่านั้น เพราะว่ามันอาจจะเป็นพิษในอนาคตก็ได้เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ ดังนั้นมองว่าในช่วงจังหวะนี้ Justice ที่เข้ามาที่เป็นคุณเองเนี่ย คุณจะ อยากได้ความถูกต้อง ความชัดเจน ความเคลียร์นะคะ ดังนั้นคุณจะไม่ตัดสินอะไรใดๆในช่วงจังหวะนี้คุณจะค่อยๆเก็บข้อมูล ค่อยๆดู ว่าแต่ละคนเป็นยังไง รวมถึงคนเก่าด้วยนะที่กลับมานะคะ คุณอาจจะมีความระแวงแล้วแหละว่าเขาเลิกพฤติกรรมไม่ดีในอดีตได้แล้วจริงหรือยังนะคะ ได้แล้วหรือยัง หรือเขาการที่เขาไปคบคนใหม่เนี่ย เขาตัดขาดกันหรือยังนะคะ เนี่ยมันมีเหตุผล เป็นช่วงจังหวะที่ธาตุดินใช้เหตุผลตรรกะความเป็นจริงมากที่สุด วางในเรื่องของอารมณ์นะคะ เพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะกังวลว่ามันจะเกิดปัญหาได้ในอนาคต ขอให้ธาตุดินมีความสุขสมหวังในความรักแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ